สวัสดีครับพบกับผมไพศาลนะครับกับช่องริมหน้าต่างเนาะวันนี้ก็เป็นบทความจากกระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นกฎหมายน่ารู้ตอนที่372แล้วนะครับ ความผิดฐานแจ้งความเท็จนะครับนี่ก็เป็นบทความที่พูดถึงเรื่องของการแจ้งความเท็จเนี่ยมีความผิดยังไงนะครับการแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญานะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา อันนี้ก็มาตรา 172 นะครับผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการผู้ว่าคดี พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และมาตราถัดมามาตรา 173 ผู้ใดรู้ว่า มิได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น แจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับ นอกจากนี้การแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสืบสวนขอโทษครับแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา หากกระทำเพื่อจะแกล้งให้ผู้อื่นต้องถูกบังคับตามวิธีความ เพื่อความปลอดภัยหรือเป็นเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้นย่อมมีความผิดตามมาตรา 174 และในมาตรา 174 นี้กล่าวว่านะครับถ้าการแจ้งความตามมาตรา 172 และมาตรา 173 นะครับ เป็นเพื่อจะแกล้งให้ผู้ใดถูกบังคับตามวิธีการเพื่อความปลอดภัย ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีนะครับ และปรับไม่เกิน 60,000 บาท ถ้าการแจ้งความเท็จในวรรคแรกเป็นไปเพื่อจะแกล้งให้ผู้ใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้นผู้กระทำผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับการแจ้งความเท็จหรือการไม่พูดความจริงนะครับผิดเยอะเหลือเกินนะครับหลายมาตรามากนะครับ ก็ หวังว่า ความดีจะสถิตอยู่กับท่านนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ